ครับ ผมชอบมากเลยคือการถ่ายวิดีโอครับ บางคลิปนะครับผมรีวิว ผมใช้ตัวนี้ถ่ายกล้องคือสวยงามจริงครับ ในการใช้งานนะ นี่ สามารถเอาหน่วยความจำรอมครับมาเพิ่มได้เป็นห้าจิกนะครับ รวมเป็นแปดบวกห้าเป็นสิบสามจิก คือจบ สวัสดีครับ พีเพนะ วันนี้ พีเพจะมารีวิวผมในการใช้ตัว realme GT Neo สาม แล้วก็ realme GT Neo สาม ที นะครับ ในการใช้งานมาประมาณ สาม เดือนนะครับ ของพีว่าเป็นไงบ้างนะครับผมในการใช้งานกับตัวนี้คุ้มไหมกับราคาที่จ่ายนะครับ เดี๋ยวพีจะขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาเลยนะ ว่าเป็นไงบ้างนะ อย่างแรกตัวนี้ที่พีใช้งานมาเป็นประจำเลยครับ ก็คือเจ้าตัว realme GT Neo สาม พีชอบมากนะครับ ในเรื่องหน้าจอ หน้าจอสดจริง สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ครับ สามารถจัดเก็บพลังงานเกือบๆหนึ่งวันได้สบายเลยครับ ในการใช้งาน พีเล่นเกม อาร์ โอ วี พับ จี ไปทุกอย่างปรับได้สูงสุด ก็คือในการใช้งานกับตัว ซี พี ยู Dimensity นะครับ แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ รองรับขึ้น ห้าจี เป็น Octa Core ตัวนี้คือสุดจริงครับ ในการใช้งานหน้าจอสีสันสวยมาก ใช้งานมาเกือบๆสามเดือนรู้สึกว่าในการใช้งานมาคุ้มครับกับราคาที่พีจ่ายไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ผมชอบมากเลยคือการถ่ายวิดีโอครับ บางคลิปนะครับผมรีวิว ผมใช้ตัวนี้ถ่ายกล้องคือสวยงามจริงครับ ในการใช้งานนะ นี่ สามารถเอาหน่วยความจำรอมครับมาเพิ่มได้เป็นห้าจิกนะครับ รวมเป็นแปดบวกห้าเป็นสิบสามจิก คือจบครบแน่นอนครับในการใช้งาน เป็น Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับ Realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ ถือว่าในการใช้งานตอบสนองดีมากครับ ในปีนี้ถือว่าในการใช้งานชอบมากเลยครับ พีเอามาเล่น เห็นไหมครับว่า อันนี้คือใช้งานจริงนะครับ ผมไม่ได้แบบว่าเอามาใช้งานแบบ เฮ้ย เอามารีวิวใช้งานไหมแต่ตัวนี้จริงๆ คือใช้งานจริงครับ ทั้งสองตัวนี้ พีใช้งานมาคือนี่สุดจริง บอกเลยว่าใช้งานมาจริงๆเลยนี่ครับ ดู YouTube เล่น ไลน์ นะครับผม Messenger ทุกอย่างแจ้งเตือนคือดีมากในการใช้งาน พีชอบหน้าจอ หน้าจอเป็น AMOLED ที่สีสันสบายตา แล้วก็สวยงามสดจริงในการใช้งานนะครับ อันนี้บอกเลยว่าราคาตอนนี้อาจจะลงนะครับ พีว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากกับที่เราจ่ายไปครับ กล้องเนี่ยเป็นสิ่งที่ชอบมากเลยครับ กล้องดีมากนี่ครับ กล้องคือมันแบบโฟกัสแบบแบบเร็วจริงครับในการใช้งาน อันนี้แบบพูดแบบภาษาบ้านๆคือกล้องมันดีครับผมในการใช้งานนี้ อันนี้ ห้าสิบ ล้านก็ถือว่าถ่ายได้ชัดนะครับ มีหมวดคนภาพถ่ายนะครับ ปรับเป็นเลนส์ ultra wide ก็ได้นะครับ ถือว่าเลนส์ซูมทำงานได้อย่างดีมากเลยครับ ในการใช้งานตัวนี้ body ครับใช้งานมาก็คือ body ไม่มีรอยเลยครับผม ด้านหลังวัสดุดีมากครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ ลายเป็นลายรถแข่งนะครับผมดีไซน์สวยงามมากเลยผมบอกเลยว่าตัวนี้ คือคุ้มครับในการใช้งานเอาตรงๆนะทั้งสองตัวนี้ครับในการใช้งานเห็นไหมว่าเอามาใช้งานจริงนะครับผมในการถ่ายวิดีโอบ้างใช้งานจริงๆจังนะทั้งสองตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคมากเลยครับเห็นไหมพี่เอามาเล่นเกม พับ จี Mobile นะครับผมแล้วก็ Genshin Impact Apex Legends อาร์ วี ครับสองตัวนี้พี่จะมองว่าไม่ต่างกันนะครับผมในการเล่นเกมถือว่าทันใจแล้วก็ปรับได้สูงสุดทั้งคู่นะครับผมในการใช้งาน อาร์ วี ปรับได้เป็นสูงมากเลยนะครับผมทั้งคู่นี้ถือว่ากราฟิกถือว่าทัดดีมากเลยครับผมในการใช้งานถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาครับทั้งสองตัวนี้ตัว สามที ครับกล้องก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมในการใช้งานถือว่าตอบโจทย์มากครับในการเล่น Facebook นะครับผมก็ถือว่าตอบโจทย์มากเลยแจ้งเตือนถือว่าแจ้งเตือนดีครับในการใช้งานนะครับผมนี่พี่มาใช้งานในการเล่น Facebook บ้างในการเชื่อมต่อกับแอปเห็นไหมครับ ดี เจ ไอ นี่ครับมีโม่บ้างในการใช้ไปกันสั่นถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับในการใช้งานกล้องถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะทั้งคู่ทำงานได้อย่างดีมากนะครับผมนี่ชอบครับบอกเลยว่าชอบ จริงๆในการใช้งานตัวนี้ประทับใจจริงๆครับบอกเลยว่าใครมีงบประมาณนี้อ่ะผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาหน้าจอสีสันมันไม่ได้แตกต่างกันนะครับผมในการใช้งานแต่ผมชอบเจ้าบอดี้ตัวนี้ครับในการจับมันรู้สึกว่าจับแล้วโอเคแต่ถ้าเรทราคาหมื่นนิดๆตอนนี้ราคาลงครับรู้สึกว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคามากผมว่ามันลงก็ไม่ลงแบบพันหนึ่งหรอกครับผมก็ถือว่าราคาเรทเดิมก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ หมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ยถือว่าแรมตัวนี้แปดจิกให้มารอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับแรมตัวนี้แปดจิกนะครับรอมตัวนี้สองร้อยห้าสิบหกจิกครับรองรับสองซิมนะครับ ห้าจี ทั้งคู่นะครับถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคามากกับที่เราจ่ายไปนะนี่พี่ก็มารีวิวแบบว่าผมในการใช้งานว่าเป็นไงบ้างนะโอเคมองตรงว่าใช้งานทั้งคู่นี้มารู้สึก ฟินมากครับบอกเลยว่าดีจริงในการใช้งานแอป Facebook แอป ไลน์ ไอ จี Twitter ทุกอย่างครับแจ้งเตือนดีนะครับเล่นเกมทุกอย่าง อาร์ โอ วี พับ จี Mobile Free Fire Map แล้วก็ตัว Genshin Impact นะครับ Apex Legends ทุกอย่างครับปรับได้สูงสุดความเร็วไม่แตกต่างกันครับในการใช้งานแต่พีชอบที่สุดคือเรื่องนี้ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องครับตัวนี้ชนะกินขาดแน่นอนครับแต่ความร้อนครับมันอาจจะมีบ้างแต่ถ้าหายร้อนเสร็จความร้อนหมดกล้องคือเทพจริงบอกเลยว่าตัวนี้ถ่ายรูปสวยมากที่มืดก็สวยแต่ตัวนี้พอๆกันครับแต่ผมชอบตัวนี้อ่ะเอาตรงแต่ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ครับผมในการถ่ายรูปถือว่าเทพเหมือนกันครับเอาตรงนะแค่เรทราคา หมื่นห้าพัน ผมว่าตัวนี้กินขาดถ้าเรทราคาหมื่นนิดๆตัวนี้กินขาดครับตัว สามที ครับผมว่าทั้งสองรุ่นนะมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันรวมผมใช้งานมารู้สึกว่าเกินคุ้มราคาที่ผมจ่ายไปใช้งานมาเกือบเกือบสามเดือนแล้วบอกเลยว่า มันไม่เคยมีปัญหาครับในการใช้งานใครที่เป็นทางเลือกในการใช้เรทสมาร์ทโฟนนี้ผมว่าตัวนี้คือโอเคมากเลยอันนี้เรื่องกล้องนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกล้องหน้าก็ได้ นี่ เห็นว่ากล้องหน้าครับสีสันของมันเห็นไหมว่าตัวสามครับผมจะเก็บคอนทราสต์ของภาพ ดีครับผมแต่ผมชอบทั้งสองรุ่นอ่ะมันไม่แตกต่างกันนะครับผมในการใช้งานอ่ะรู้สึกว่าชอบอะครับมันดีจริงอะครับผมกล้องหลังก็ถือว่าเห็นไหม นี่มันไม่ได้แตกต่างอะไรแบบมีนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับผมในการใช้งานครับแต่ในการทัชผมชอบตัวนี้ครับทัชดีกว่าตัว สาม ที นิดนึงนะครับผมแต่ผมก็ว่ามันไม่ได้แตกต่างกันแล้วครับผมในการใช้งานแต่การสัมผัสอะตัว สาม ครับผมตัว จี ที Neo สาม ครับรู้สึกว่าในการสัมผัสมันจะมี feeling ที่ทัชดีครับผมแล้วก็สัมผัสดีกว่านิดหน่อยครับผมในการใช้งานสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะขอจบคลิปในการรีวิวนะครับผมในการใช้เจ้าตัว realme GT Neo สาม แล้วก็ realme GT Neo สาม ที ในการใช้งานมาเกือบๆสามเดือนนะครับเพียงเท่านี้ครับเผื่อเพื่อนๆอยากตัดสินใจเล่นเกมนี้หายห่วงนะอีกครั้งครับถ่ายรูปนี้สบายๆครับผมมีการสั่นด้วยนะครับผมในเลนส์ถือว่าโอเคอยู่ครับผมในการใช้งานสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ